สวัสดีครับ ผมปาล์มจาก Golf Master นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับคลิปรีวิวก้านไม้กอล์ฟ วันนี้ผมก็อยู่กับก้าน Tour AD VF สีแดงตัวใหม่ล่าสุดปี 2023 นะครับ เป็นตัวที่กำลังมาแรงเลยทีเดียว แล้วก็ล่าสุดก็มีคลิป Tiger Woods นะครับ ใช้ตัวนี้ 6TX แข่งนะครับ ก็เรียกว่าเป็นก้านที่มาร้อนแรงที่สุดในตลาดตอนนี้ ในมือผมก็มีอยู่ 4 สเปคนะครับ 1 ก็คือ 6X 6S 5X แล้วก็ 5S ก็เดี๋ยววันนี้จะลองมาเปรียบเทียบให้ดูว่าต่าง Flex ต่างน้ำหนักความแข็งจะเป็นยังไง character ตัวนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าพุ่งมากและ spin ต่ำมาก ไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะมาลองตีกันเราก็ควรจะวอร์มร่างกายก่อนนะครับ ดูคลิปวอร์มได้ที่ด้านล่างตัวนี้นะครับ เรามาลองไม้แรกกันดูนะครับ หัวที่เราจะใช้วันนี้ก็คือหัว TSR 2 Loft 10 นะครับ ส่วนก้านตัวแรกก็คือก้าน 6X เดี๋ยวเราลองหนักสุดแข็งสุดก่อนเลย ลูกกอล์ฟที่เราใช้ในวันนี้ก็คือลูกกอล์ฟพรีเมียม Titleist Pro V1 นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ เราก็จะปักธงไว้ที่ 325 นะครับ มาดูกันว่า 1 ใน 4 ก้านนี้จะมีก้านไหนที่ทำให้เราตีถึงไหมนะครับ 6x feeling ดีทีเดียว ไม้หนึ่งเนี่ยเราก็จะตีประมาณ 5 ลูกนะครับ เพื่อเก็บตัวอย่างเปรียบเทียบตัวเลข ผมก็จะพยายามตีให้ได้ club speed เท่าๆกันนะครับ จะได้เปรียบเทียบอย่างใกล้เคียงกัน feeling ของก้านตัวนี้ที่ตีเนี่ยก็น้ำหนักรู้สึกถึงก้านและหัวดีนะครับ แข็งไหมก็แข็งนิดหน่อย ก็เดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนก้านที่ 2 กันดูครับสำหรับก้านที่ 2 ของเรานะครับ ก็คือตัวน้ำหนัก 50 กรัม Flex S นะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ เบื้องต้นน้ำหนักที่รู้สึกต่างเลยก็คือน้ำหนักในส่วนของตัวก้านนะครับ ที่ทำให้น้ำหนักรวมของก้านเนี่ยเบาลง แล้วก็คาดว่าจะเหวี่ยงได้เร็วขึ้น แต่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูกันครับ115 ไมล์ต่อชั่วโมง ลูกที่ 2 ครับ โดนดีทีเดียวลูกนี้ ไกลสุดตั้งแต่ตีมาแล้วครับ Club Speed 116 สังเกตได้ว่า Club Speed เนี่ยโดยเฉลี่ย 5S กับ 6X ของผมเนี่ยไม่ได้ ต่างกันมากนะครับ เดี๋ยวเราไปลองก้านที่ 3 กันครับ ก้านที่ 3 ของเรานะครับก็คือ VF ตัว 5X นะครับก็คือ 50 กรัม แต่ว่าแข็งขึ้นอีก เดี๋ยวไปลองดูค่ากันครับ ฟีลลิ่งก้านดีทีเดียวนะครับก้านตัวนี้ เป็นเบาแต่ว่านิ่ง ตีได้ใส่ได้แล้วไม่สเปะสปะ จบไปนะครับสำหรับการทดลองตีก้าน VF 5X Feeling ก็คือก้านนี้เบาแล้วก็แข็ง ทำให้คนมี speed อย่างผมเนี่ยสามารถเร่งได้ โดยที่ก้านไม่สเปะสปะมากนะครับ ก็ประทับใจทีเดียวสำหรับก้าน 5X ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปลองก้านสุดท้ายกันครับก้านที่ 4 หรือก้านสุดท้ายก็เป็นก้าน VF 6S เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไงครับ feeling ก้าน 6S นี่ก็ feel มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ ก้านรู้สึกหนึบดี ก็ feeling ก้านนี้ตีค่อนข้างเหนื่อยทีเดียว นะครับเมื่อเทียบกับก้าน ซีรีส์น้ำหนัก 50 ไม่ว่าจะเป็น S หรือ X ก็ตามไม่รู้ว่าตัวเองเหนื่อยขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าตีไปเกือบ 30 ลูกแล้วนะครับ ลูกสุดท้ายสำหรับก้าน 6S นะครับ แน่นทีเดียวลูกนี้ club speed เยอะที่สุดตั้งแต่ตีมาแล้วครับ117นะครับ ก็ไปถึง311หลา เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบก้าน Tour AD VF น้ำหนัก 5S 5X 6S และ 6X นะครับรวมทั้งหมด 4 ก้าน เราก็จะมาดูสรุปกันทางนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูล Club Data นะครับหรือข้อมูลของหัวไม้ช่องแรกเนี่ยคือ Efficiency หรือ Smash Factor สังเกตว่าใกล้เคียงกันมากตรงนี้จะมีแค่ 6S ที่เป็น 1.43 ช่องที่ 2 ก็คือ Club Head Speed หรือความไวที่ผมสามารถเหวี่ยงหัวไม้ได้สังเกตว่ามาที่ 1 เลยเนี่ยคือ Tour AD VF 5X นะครับ เข้ามาที่เฉลี่ย 116 ไมล์ต่อชั่วโมง ส่วน Dynamic Loft เนี่ยเราก็ดูว่า 19.9 ของ 5x เนี่ยต่ำที่สุดเลย หมายความว่ามันทำให้ลูกบอลเนี่ยจะพุ่งกว่าตัวอื่นๆนะครับ จุด Impact นี่ก็อยู่ที่ผมเอง ก็ไม่เกี่ยวกับก้านซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้อยู่ที่วง เดี๋ยวเราไปดูข้อมูล Ball Data กันครับ โอเค Ball Speed เมื่อเทียบ 4 ก้านแล้วเนี่ย ที่ 1 ก็ยังเป็นตัว VF 5X นะครับ พอมาใช้ 6S หรือ 6X เนี่ย Ball Speed จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดก็คืออยู่ที่ 163 ในขณะที่ 5S เนี่ยก็ 164 แต่ก็ไม่สามารถสู้ตัว 5X ได้ที่ 165 นะครับ Launch Angle ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้สปินสำคัญเลย สปินเนี่ยต่ำสุดก็คือตัว 5X นะครับ สามารถทำสปินได้ต่ำสุดในขณะที่ตัวสูงสุดเนี่ยกลายเป็น 5S ก็แสดงว่า 5S นี่ไม่เหมาะแน่นอน 5X นี่ดูดีทีเดียวนะครับ สิ่งที่ท่านนักกอล์ฟชอบที่สุดก็คือระยะ carry ไม่ใช่คนที่ไหนไกลครับ Tour AD VF 5X นั่นเองทำ carry ได้มากสุดที่ 290 แล้วก็ total ที่ 311 ในขณะที่เพื่อนๆอีก 3 ก้าน 3 น้ำหนัก 3 flex ก็อยู่ที่ 282 83 นะครับ total ก็จะอยู่ที่ 302 หรือ 303 สุดท้ายที่เราจะดูก็คือกลุ่มบอลด้านบนตรงนี้นะครับ ตัว 5x เนี่ยเป็นกลุ่มบอลสีเหลือง ก็สังเกตได้ว่าสีเหลืองเนี่ยก็จะเล็กที่สุดนะครับ ในขณะที่วงใหญ่ที่สุดก็คือสีเขียวซึ่งก็คือ 6S นั่นเอง สรุปง่ายๆนะครับ จากการทดลอง 4 ก้านนี้ ถ้าผมใช้นี่ก็ 5x แน่นอนครับ ไม่ต้องตัดสินใจยาก ถ้าท่านนักกอล์ฟชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับ ว่ามีคำถามอะไรสงสัยก็ถามมาได้เลยนะครับ สนใจ Fitting Driver ก็นัดเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ